คนวันพฤหัสก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าปิดทองหลังพระ คลิปดวงรายสัปดาห์อาจารย์ลงทุกวันจันทร์ค่ะ ท่านใดชอบคลิปดูดวงฟรีแบบนี้สนับสนุนช่องได้นะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์โดยการกดส่งของขวัญด้านล่างตรงคอมเมนต์นะคะ จะมีกล่องของขวัญนะคะ กดส่งมาได้เลยหรือว่าทักมาดูดวงส่วนตัวก็ได้ค่ะนะคนวันพฤหัสเป็นคนที่ทำอะไรเที่ยงตรงนะคะ แล้วก็จะมีทัศนคติอุดมคติมีความคิดเป็นของตัวเองที่ชัดเจนมากนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นคนที่เอาแต่ใจนะ คือบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันต้องทำแบบเนี้ย มันไม่ควรทำแบบเนี้ย คือคุณจะเป๊ะมากนะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้คนที่เขาอยู่ใกล้ชิดคุณและไม่ได้ พยายามเข้าใจคุณจริงๆ จะมองว่าคุณเป็นคนเรื่องมากค่ะ แต่จริงๆแล้วคุณก็พยายามทำอะไรหลายอย่างให้มันถูกต้องนะคะ แล้วก็พยายามทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละนะ อาจจะมีความรู้สึกว่าเป็น perfectionist นิดๆนะคะ แต่ก็ยังยืนยันว่าคนวันพฤหัสเองส่วนใหญ่จะมีเจตนาดี คำว่าปิดทองหลังพระก็คือพยายามทำดีนั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้ต้องการให้ใครคนอื่นเห็น แต่เป็นเพราะว่า ตัวคุณรู้สึกดี กับตัวเองค่ะ ที่ทำแบบนี้ก็เลยทำแบบนี้ไม่ใช่ทำดีเพื่อหวังผลให้คนอื่นมาชื่นชม อันนี้เก็ตไหม <laughs> คิดว่าคนวันพฤหัสรู้สึกแบบนี้นะคะ ถามว่า ถ้าเป็นคำถามว่าควรจะทำแบบนี้ต่อไปหรือเปล่า อาจารย์ก็คิดว่า ถ้าทำแล้วสบายใจก็ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ ปิดทองด้านหน้าองค์พระบ้างก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าทำอะไรโดยที่ว่าเรายึดอยู่บนหลักของความถูกต้องและความดีนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่คนยุคสมัยเนี้ย ไม่ค่อยคิดและไม่ค่อยทำกันค่ะนะ ก็น่ายกย่อง อะไรหลายอย่างในช่วงนี้อาจจะดูเป็นมรสุมนะคะ ให้กับคนวันพฤหัสหน่อยนะ ต้องใช้สติให้มากนะคะ ใครที่อยากจะไหว้บูชาพระพรหมนะคะก็อาจจะช่วยในเรื่องของกำลังใจนะคะ อาจจะขอในเรื่องของความยุติธรรมนะคะ ในเรื่องของการงาน การศึกษานะคะ ขอได้นะ ลองไปขอดูนะคะ ถ้าไม่เกินแรงกรรมได้แน่นอนนะ สิ่งที่อยากเตือนก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะ จริงๆเรื่องของสุขภาพเนี่ยเข้ามาประมาณ <coughs> ขอโทษค่ะ 2-3 ใบเลยนะ อย่างแรกนะคะโรคประจำตัวนะที่เป็นอยู่แล้ว ช่วงนี้มันอาจจะมี การอัปเดตนะคะ follow up ต้องเข้าโรงพยาบาล ต้องพบคุณหมอ ต้องปรึกษานะคะ ระมัดระวังนะคะ ส่วนคนที่ ถึงเขาเรียกว่าถึงเกณฑ์ที่แบบอาจจะมีการเจ็บป่วยนะคะก็ไม่ต้องห่วงก็มันเป็นตามรอบมันอาจจะเป็นช่วงที่ว่า เราถึงเวลาที่ต้องฟาดเคราะห์นะก็ให้คิดแบบนี้นะคะแต่ถ้าอยากทำบุญก็เน้นให้ทำบุญกับโรงพยาบาลสถานพยาบาลคนเจ็บคนป่วยโลงศพได้ไหมได้ค่ะนะคะไม่มีปัญหานะ อาการที่เจ็บป่วยก็ตามภาพเลยนะคะการหกล้มนะคะเกี่ยวกับเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อเส้นเอ็นอะไรแบบนี้นะคะกระดูกนะคะปวดหัวปวดท้องนะคะนะ แต่บางโรคเนี่ยมันก็จะเป็นโรคที่เขาเรียกว่า เป็นแล้วทำให้เราแบบรู้สึกอึดอัดนะมันอาจจะไม่ได้ส่งผลกับชีวิตของเรานะคะแต่ว่าทำให้เราอึดอัดไม่สบายตัวก็มีอยู่นะคะถ้าคนวันพฤหัสก่อนหน้าเนี่ยเคยเช่าบูชา เคยอินกับองค์พญาครุฑมากๆนะคะนะหรือว่าเช่าบูชามาแล้วเคยขึ้นคอนะก็คือ ห้อยนะคะติดตัวแต่ว่าเอาออกไปหรือว่าหลังๆก็คือเรารู้สึกว่าเราไม่อยากห้อยแล้วนะคะ มีใครเป็นแบบนี้ไหมอยากให้ช่วงเนี้ย นะ ห้อยครุฑหน่อยนะคะนะให้บูชาท่านติดตัวนะจะได้เขาเรียกว่า จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็อาจจะมีคนยำเกรงมีคนเกรงใจนะคะ ถ้าความเชื่อก็คือในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีแบบเนี้ยนะรวมถึงป้องกันภัยนะคะเวลาไปที่ไหนก็อยากให้พกติดตัวหรือจริงๆก็คือว่าเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะ อันนี้ลองนึกดูนะว่าก่อนหน้าเนี่ยปกติคุณห้อยครุฑประจำเลยแล้วก็ในช่วงแบบหลายเดือนหรือปีเนี่ยคุณไม่ได้ห้อยครุฑเลยนะคะให้นำหมุนเวียนกลับมาใช้นะ จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะอันนี้ฝากไว้ค่ะ